ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของคนลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นการทำนายในช่วงวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ก็เป็นการทายในช่วงสั้นๆนะคะ ไพ่เราก็หยิบออกมาแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการทำนายแล้วก็อัปโหลดคลิปนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เกรงๆนิดนึงเวลาที่เรา ทำนายไพ่ความรักของคนแต่ละลัคนาราศีนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแบบจับจ้องมากว่าความรักของฉันช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ จะพยายามทำนายให้มันดูแบบ ยังไงล่ะ ตรงใจคุณที่สุดละกันนะคะ เดี๋ยวจะมีคำแนะนำให้ด้วยในแต่ละ ลัคนาราศีนะคะ อันนี้เราก็มาทายคนเมษก่อนนะคะ ว่าความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ คนโสดก่อนเนาะ คนโสดถามว่าความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คำตอบคือไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้จริงจังกับใครมากมาย เห็นไหมคะ The Fool ประกบคุณ The Fool ประกบคุณนะคะ ก็ไพ่ใบนี้ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วยังไม่ได้จริงจังมากมายนะคะ เรียกว่ายังบางคนก็ยังรักชีวิตที่แบบโสดๆอยู่ ชอบการผจญภัย รักที่จะท่องเที่ยวผจญภัยไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยไม่คิดที่จะแบบ จริงจังจริงใจกับใครมากนักนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า toxic มีปัญหาหรือว่าทำให้คุณหวาดระแวงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ตัวตนของคุณก็เป็น Queen of Swords สัญลักษณ์ของ Queen of Swords ก็จะเป็นคนที่ขี้ระแวง แล้วก็ไม่ค่อยจะไว้วางใจอะไรง่ายๆอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ Queen of Swords นะคะ ก็เลยจะค่อนข้างจะมีกำแพง หรือว่ามีมาตรฐานในการคัดเลือกคนที่จะเข้ามาพอสมควรนะคะสำหรับราศีเมษคนโสดนะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆคนราศีเมษจริงๆเขาก็อยากจะมีความรักที่ สมบูรณ์นะคะ มี ครอบครัวที่อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ มีชีวิตครอบครัวความรักที่เหมือนคนอื่นเหมือนกันนะ เขาก็คิดอยู่เนาะ ไพ่ตัวนี้ขึ้นมา แต่ว่าคนที่เข้ามาไม่ค่อยจะถูกใจเลยนะคะ ต้องการอย่างหนึ่งแต่ได้อีกอย่างหนึ่งประมาณนี้นะคะ คือคนที่เข้ามายังไม่ได้ถูกใจยังไม่ใช่อะค่ะ ที่ผ่านมาบรรยากาศความรักของคุณนั้นก็แบบ คุณก็พยายามนะที่จะออกไปพบเจอผู้คนมากมาย มากหน้าหลายตา พยายามที่จะ ให้ความสัมพันธ์ในหลายๆด้านมันพัฒนานะคะ เพราะว่าสามไม้เท้าขึ้นนะคะ แต่ไพ่อนาคตมันก็ออกมาบอกว่า ความรักคนราศีเมษนะคะ คนโสดก็คงต้องโสดต่อไปก่อนช่วงนี้นะคะ เพราะว่ายัง หวงแหนความเป็นโสดของคุณอยู่นะคะ ความที่คุณแบบ มีไพ่ Queen of Swords ไพ่สี่เหรียญ ไพ่ Temperance เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ มันก็เลยทำให้คุณดูค่อนข้างที่จะแบบ เป็นคนที่ เห็นแก่ตัวในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะบางคนเขาเข้ามาเขาจะคิดว่าคุณแบบ ไม่แฟร์ในความสัมพันธ์บางทีเขาก็เดินจากคุณไปเลยก็มีนะเพราะว่าไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบ ไม่ค่อยเอาใครเลยอะ เอาตัวเองอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยคือ จะเอาแต่ ความรู้สึกของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วหลายๆคนนะ ราศีเมษความรักของคุณน่ะ ที่คุณไม่เปิดใจให้ใครอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า คุณยังคิดถึงความรักเก่าๆความทรงจำเก่าๆของคุณอยู่ก็ได้ ก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาได้นะคะ Judgment ขึ้นในตำแหน่งที่7นะคะ คุณก็เลยยังไปเรื่อยๆเป็น The Fool อยู่นะคะ แล้วไพ่ตำแหน่งที่8ก็เป็น The Chariot นะคะ บรรยากาศความรักชีวิตส่วนมากก็มีแต่งานกับงานทั้งนั้นนะคะ มีแต่งานกับงานแล้วก็เพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะคะ ความรักก็เลยไม่ค่อยจะโรแมนติกเลยสำหรับคนโสดนะคะ แต่ความคิดลึกๆของคุณมันพังมากเลยนะ มันพังเพราะว่าหลายๆคนน่ะ หลายๆคนที่ผ่านมาคนราศีเมษนะอาจจะไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้คุณช็อกมากแล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่สามารถที่จะแบบเดินไปต่อได้กับคนคนนี้หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกตกใจ ผิดหวังอย่างรุนแรงจนแบบตั้งตัวไม่ทันนะคะ ว่า The Tower มันหมายถึงไพ่ของตึกพังความรักที่พังทลายการเลิกลาหย่าร้างแบบสายฟ้าฟาดแบบ มีเหตุการณ์ที่ทำแบบ ให้คุณไม่ตั้งตัวนะคะ เนาะ ไพ่สรุปเป็น Temperance นะคะคนโสดก็ยังโสดต่อไปค่ะ มีคู่ควงหลายคนคนโสดจะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาแล้วก็มีคู่ควงหลายคนนะคะ ก็ หัวกระไดบ้านไม่แห้งอะค่ะ คือคุยได้ทุกคน ไปกินข้าวได้ทุกคนแต่ว่าคุณไม่ได้ โฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะ Temperance ออกมาเป็นไพ่สรุปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำ ไพ่คำแนะนำ Oracle บ้างนะคะเขาแนะนำคุณว่ายังไงบ้างความรักคนโสดราศีเมษนะคะ ความรักคนโสดราศีเมษ Oracle แนะนำหน่อยค่ะว่าแนะนำเขายังไงดี คนโสดราศีเมษ Radiance นะคะ Winter Solid Solstice แล้วก็ Communion แล้วก็ Breathe นะคะก็ ไพ่คำแนะนำที่ออกมาก็ค่อนข้างจะไปทำนองเดียวกับไพ่ยิปซีนะ คือให้คุณออกไปแบบติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกบ้างอะ ต้องคือ เขาอยากให้คุณแบบว่าแบบ มีการสื่อสารกับคนอื่นบ้างไม่ใช่ว่าปิดตัวเองเหมือนอย่างไพ่ Queen of Swords เนี่ยไม่ใช่นะคะคือช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะระแวงสงสัยหลายๆคนกลัวว่าตัวเองแบบ ไปแบบรักใครจริงจังจะทำให้เสียใจผิดหวังอกหักอะไรประมาณนี้นะคะคนโสดเมษเนาะ ก็พยายามแบบมองอะไรที่มันแบบ สดใสสดใสบ้างคือมองอะไรที่มันแบบ ในมองในแง่บวกบ้างอะไรประมาณนี้นะคะมองในแง่บวกบ้างแล้วก็แบบ ทำชีวิตตัวเองให้มันดูสดใสหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คนโสดก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับไพ่คำแนะนำนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ ตัวตนของคุณจะเป็น Queen of Pentacles นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นจริงๆแล้ว Queen of Pentacles เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักสูงนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ธาตุดิน นะคะ เป็นไพ่ธาตุดินแล้วก็ เป็นคนที่มั่นคงในความรักนะคะ ตัวตนคนนั้นนะคะ แต่ไพ่ประกบคุณเป็น10ดาบนะ ในบาง สถานะคนคุยไม่ชัดเจนของคนราศีเมษบางคน อาจจะมีปัญหากันถึงขั้นเลิกรากันมาแล้ว เลิกราแบบไม่คุยไม่คบอะไรประมาณนี้นะคะ ตัดสินใจเดินจากไปทั้งที่ยังรู้สึกดีๆอยู่นะคะ ส่วนคนคุยของคุณน่ะ เขาเป็นยังไง เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ มองไปถึงเรื่องของอนาคตไกลๆไปโฟกัสในเรื่องของการงานเขานะคะ ไพ่ King of Wands นะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ มีจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่มั่นคงนะเพียงแต่ว่าเขาแบบ ถามว่าเขาแบบยังคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะแต่ด้วยความที่ หน้าที่การงานแล้วก็สิ่งที่เขาทำอยู่ปัจจุบัน อาจจะทำให้ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกมากนักนะคะ ส่วน ตำแหน่งที่5นะคะ เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ ก็ ที่ผ่านมามันมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนั่นแหละค่ะ และยังโฟกัสในเรื่องเก่าๆอยู่ จึงทำให้คุณ เป็นไพ่5ถ้วยที่ยังคิดถึงอดีตเก่าๆที่มันพังทลายที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งที่6เป็นไพ่10เหรียญนะคะ ในบางคนที่มีปัญหากันอยู่ อาจจะมีกลับมาคุยกันพูดถึงเรื่องของครอบครัวพูดถึงเรื่องของความมั่นคงในอนาคตนะคะ ทำไมถึงทายอย่างนั้นล่ะ ก็ไพ่สรุปคุณมันเป็น2ถ้วย มันเป็นการกลับมาคืนดีกันนะสิคะ คือ คนเมษบางคนน่ะ บางคู่นะคะ ที่คุยกันแบบมีปัญหากันที่ผ่านมา เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันนะ เรียกว่า ถ้าแบบจบกันไม่สวยในบางคู่ สุดท้ายเราจะเคลียร์กันได้ นะคะ จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน อย่างน้อยๆอ่ะ ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ปัญหาของคุณคืออะไร ปัญหาของคุณคือความไม่โรแมนติก มีแต่เรื่องของงานเข้ามา ไม่มีเวลาไปเที่ยวด้วยกัน ไม่มีเวลา ใช้เวลาด้วยกันสองคน ทำให้ความรักมันห่างเหิน แล้วก็ไม่โรแมนติกนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันยังมองไม่เห็นหนทางที่จะเป็นทางออกได้ค่ะ ในหลายๆคนหลายๆคู่ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะ ยังหาทางออกไม่ได้ช่วงนี้นะคะ ยังรู้สึกมืดแปดด้านนะคะ สถานการณ์ต่างๆก็ยังคงแบบ อึมครึมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วคนราศีเมษคนที่ เป็นคนคุยนะ สถานะไม่ชัดเจนอ่ะ จริงๆคุณก็รักตัวเองนะ ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็เอาตัวเองเป็นหลักเหมือนกันนะ คือ คุณจะบางคนอ่ะ อาจจะออกแบบ เหมือนกับเห็นแก่ตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเลยก็ได้แบบ เอาแต่ตัวเองเป็นหลักทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหานะคะ แต่ไพ่สรุปของคุณมันเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีแล้วก็ เป็นไพ่ของการกลับมาคืนดีกัน ใครที่มีปัญหาทะเลาะกัน เลิกลากันไปมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้นะคะ อย่างน้อยๆที่สุดก็ในฐานะเพื่อนนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะไปต่อกันแล้วจริงๆ คุณก็จะกลับมาในสถานะเพื่อนกันนะคะ แต่ในบางคนที่คุยและเคลียร์กันได้ ก็มีโอกาสคืนดีนะคะ มีโอกาสคืนดีกันนะคะ แต่ในช่วงนี้ นะคะ อันนี้มันหมายถึงในอนาคตนะ แต่ถ้าในช่วงนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า ปัจจุบันทันด่วนระวังเรื่องอารมณ์ของคุณนะคะ เรื่องอารมณ์ ที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันแบบคาดไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามันประกบตัวคุณเลยนะคะ การตัดสินใจบางอย่างของคุณมันจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆแบบ แย่ลงนะคะ King of Wands ก็เป็นตัวเขานะคะ คือหน้าที่การงานเขาอาจจะเยอะ หลายๆคนเขามีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน จึงไม่มีเวลาให้กับคน ราศีเมษก็ได้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ จืดชืดนะคะ ไม่โรแมนติกอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่คำแนะนำจะเป็น blessing generation นะคะ แล้วก็ synergy นะคะ ไพ่ก็ออกมาให้คุณแบบ ลองหาเวลาว่าง นะคะ สร้างกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาก็แบบ ให้คุณแบบ synergy นะคะ คือให้คุณมี พลัง มีการเข้าไปแบบ เรียกว่ามีการปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ มีลักษณะของ การแบบใช้เวลาว่างร่วมกันนะคะ เติมพลังให้แก่กันนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ในหลายคนที่มีปัญหานะคะสำหรับ คนคุยสถานะไม่ชัดเจน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เป็นคนคุยที่ยังคุยกันดีอยู่นะคะ ถามว่าคุยกันดีอยู่ไหมดูหน้าไพ่แล้วมันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะคะ ก็ให้ระวังนะคะ ในเรื่องของความคิดของคุณที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความทรงจำเก่าๆ ทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึก คิดถึงเรื่องร้ายๆในอดีตนะคะ แต่ไพ่สรุปออกมาดียังไงก็อย่าใช้อารมณ์แล้วก็พยายามเคลียร์กันให้เข้าใจนะคะ อะไรที่มันไปต่อได้ อะไรที่มันแบบ คุยกันได้ก็คุยนะคะ อะไรที่มันแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ หันหน้าเข้ามาคุยกันตรงๆ แล้วก็ปรับความเข้าใจนะคะ ถ้าเราไปไม่ไหวจริงๆนะ ก็ทิ้งระยะห่างได้นะคะ ทิ้งระยะห่างได้ ในที่สุดแล้ว คุณสองคนถ้ามันไปกันไม่ได้จริงๆอ่ะ มันก็จะ คุยกันได้ในฐานะเพื่อนก็ยังดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไพ่คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของคนมีคู่ราศีเมษกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ ก็ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกขี้ระแวงสงสัยคู่คุณเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่คนมีคู่เนี่ย ราศีเมษเนี่ย จะมีจินตนาการในทางที่ไม่ดีในเรื่องของคู่ของคุณ คุณจะสงสัยแฟนคุณเยอะในช่วงนี้จับผิดแฟนเยอะนะคะ The Moon ประกบเลยนะคะ เรื่องความคิดอะไรที่มันเป็นมายาอะไรที่มันแบบ ฟุ้งซ่านเนี่ย มาเต็มๆนะคะ มาเต็มๆ เพราะอะไร เพราะตัวแฟนของคุณมันเป็น The Fool ไงคะ ช่วงนี้เขาเจ้าสำราญชอบเที่ยวชอบเดินทางชอบผจญภัย ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าไม่ ไว้ใจแฟนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดูทำตัวเป็นคนโสดเยอะจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวคุณก็เลยค่อนข้างที่เป็น Queen of Swords เหมือนไพ่ของคนโสดเนาะ แต่ไพ่ประกบเป็น The Moon นะคะ ขี้ระแวงสงสัยแฟนเยอะนะคะ แล้วก็ ชอบจินตนาการไปในเรื่องร้ายๆ ทำให้จิตตก ทำให้คิดนู่นคิดนี่นะคะ แต่ลึกๆแล้วนะคุณก็แบบ อยากจะมีเรื่องแบบ เซอร์ไพรส์แฟนของคุณเหมือนกันนะ เพราะว่า Ace of Pentacles ขึ้นในตำแหน่งความคิดของคุณนะคะ ไม่งั้นก็อยากให้แฟนของคุณเซอร์ไพรส์ คืออยากจะมีของขวัญของอะไรแบบ ของพิเศษอะไรเนื่องในโอกาสต่างๆ อะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ว่าแฟนคุณยังเป็น The Fool อยู่เลยนะคะ ในหลายๆคนอาจจะไปแบบ มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คือคุณพยายามที่แบบ สร้างฐานะเก็บหอมรอมริบที่ผ่านมานะคะ พยายามที่แบบ จะใช้เงินให้แบบประหยัดที่สุด จะพยายามหาเงินเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าดูแบบคู่ของคุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็น The Fool นะคะ ชีวิตก็ลันล้ามากเลยนะคะ แต่ว่า คนมีคู่นี่ให้ระวังเรื่อง การทะเลาะกันจุกจิกนะคะ เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยขึ้นตำแหน่งที่6นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะแบบไม่ถูกใจคุณนะคะ คู่ของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ มีการแบบ มีปัญหาเรื่อง การที่ทำอะไรไม่ได้ดังใจคุณนะคะ ไม่ได้ตามที่ใจคุณต้องการอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะ พยายาม สอดส่องตลอดเวลาว่าเขาทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ในหลายๆคนนะ อาจจะมีการแบบมีความคิดที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของการงานของคนรักคู่ครองอาจจะมีความคิดที่อยากจะแบบ เข้าไปจัดการอะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ ตำแหน่งที่8เป็น Justice นะคะ ตำแหน่งที่ 8 เป็น Justice มันจะไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายด้วยนะคะ เพราะว่า Justice มันหมายถึง ข้อกฎหมายต่างๆ แล้วก็ การตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ มันจะมีการตกลงกันเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็ ถามว่าผลลัพธ์ที่ออกมาดีไหมดีนะคะ ถ้าคุณแบบ ไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะคะ ผลที่ออกมาจะค่อนข้างดีนะคะ ในหลายๆคู่นะ ในหลายๆคู่ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันน่ะ ก็จะมีโอกาสนะคะ ก็จะมีการเข้าไป เกี่ยวข้องในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสทำนิติกรรมสัญญาต่างๆนะคะ เพราะ Justice ขึ้นมาลักษณะนี้นะคะตำแหน่งที่ 8 นะคะ หรือบางคนนะคะ มันเป็นไพ่ในระยะสั้นๆน่ะ บางคนที่มีปัญหาในเรื่องชีวิตคู่ มีการเลิกลาหย่าร้างกันน่ะ มันก็จะมีการเคลียร์ปัญหากันได้นะคะ จะมีการเคลียร์ปัญหากันได้ ถามว่า ตอนนี้มีปัญหาการฟ้องร้องหย่าหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาการแบ่งสินสมรส ก็เรียกว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะยังเศร้าแล้วก็เสียใจในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะทายได้หลายแบบนะคะ เราก็แบบทายให้กว้างๆแล้วกันเนาะ คือ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะดูแบบ ขมุกขมัวนิดนึงนะคะ แต่ว่า คนที่เขามาไกล่เกลี่ยให้คุณอ่ะ เขาจะเคลียร์ปัญหานี้ได้ เขาจะตัดสินให้คุณได้อย่างเท่าเทียมนะคะ ส่วนไพ่ความคิดของคุณเป็น Knight of Pentacles นะคะ หลายๆคนน่าจะมีความคิดในเรื่องของการทำมาหากินเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะสำหรับคน ราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการนำเงินไปลงทุนในสถาบันการเงินต่างๆนะคะ Knight of Pentacles นะคะ ไพ่สรุปของคุณก็ยังเป็นเรื่องของ8เหรียญนะคะ8เหรียญ เรียกว่าช่วงนี้ขยันทำมาหากินนะคะ หลายๆคนที่จบความสัมพันธ์มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เลิกลากันก็ ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานทำเงินมากขึ้นนะคะ มีการ เก็บหอมรอมริบ นำเงินไปลงทุน การลงทุนของคุณมันจะเป็นลักษณะของการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงมากนักนะคะ ดูลักษณะหน้าไพ่แล้วนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คู่ของคุณช่วงนี้ก็จะลันลามากขึ้นนะคะ คุณก็เลยเริ่มจะตีกรอบให้กับคู่ของคุณมากขึ้นนะคะ เพราะว่านอกลู่นอกทางเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นคนที่คิดวิตกกังวล เกี่ยวกับเรื่องของคู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าตัวของคุณก็เป็น Queen of Swords แล้วก็ The Moon ก็ขึ้นนะคะ ประกบคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำให้กับคนมีคู่บ้าง ราศีเมษนะคะ Oracle จะแนะนำยังไงบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่ราศีเมษ Creation ทำไม อยากจะบอกว่า คลิปของคนราศีเมษเนี่ยทำไปแล้ว คลิปหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่ว่าแม่หมอแบบ มันควรจะแบบ แยกแล้วก็ชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็เลยลองทำคลิปใหม่ดู แล้วก็คลิปแรกที่ทำไปนั้นเราก็แบบหยิบ Oracle ให้คนมีคู่ราศีเมษเหมือนกันนะ ใบแรกที่ได้ก็เป็นใบนี้เลยนะคะ Creation นะคะ พอมาทำคลิปใหม่ก็เป็นใบนี้นะคะ มาดูใบที่สองค่ะ Oracle แนะนำคนมีคู่ยังไงบ้างราศีเมษ นะคะ Mountain Full Moon Mountain ใบที่สามค่ะ Activation ไพ่ออกมา คล้ายๆเลยนะคะ คล้ายๆไพ่ยิปซีเลยเห็นไหม ใบนี้กับใบเนี้ย The Moon กับ Vulnerability เนี่ยค่ะ คือ เป็นไพ่ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอ่อนแอ มีความคิดวิตกกังวลสูงนะคะ The Moon ประกบสำหรับคนมีคู่นะ ค่อนข้างอ่อนแอ ค่อนข้างที่จะแบบคิดมากคิดเยอะนะคะ ไพ่ออกมาให้คุณ เรียกว่า active บ้าง นะคะ อย่าไปจมดิ่งกับความคิดที่มันขมุกขมัวมากนักนะคะ ให้คุณกระตุ้นตัวของคุณเอง ให้มี พลังงานบ้างนะคะ ให้ลองทำอะไร ให้ทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่ทำให้คุณไม่เครียดไม่ซีเรียสมากนักนะ คนมีคู่ราศีเมษ ไพ่ออกมาแนะนำประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็มีเรื่องดีๆอยู่นะ Full Moon Creation นะคะ ลองหากิจกรรมทำให้มันดูแบบ ไม่ว่างอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณว่างคุณจะเครียดแล้วก็คิดมากจิตตกนะคะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าไปจับผิด แฟนคุณเยอะนะคะ ให้ปล่อยวางนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับ ไพ่ของคนมีคู่นะคะก็ประมาณนี้ แต่ถ้าที่ไทยมา มันไม่ได้ตรงกับใครหลายๆคนก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะมันไม่ตรงทุกคนอยู่แล้วนะคะ ดูเป็นความบันเทิงดู guideline นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่โดยรวมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปความรักราศีเมษ ในช่วงนี้เราก็ จบเพียงเท่านี้นะคะคลิปนี้แม่หมอก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ